เรื่องของความเชื่อมันไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆค่ะ แม้ว่าปีนี้จะเป็นปี 2022 แล้วก็ตาม เป็นปีที่เจ้าสมาร์ทโฟนแทบจะเป็นอีกส่วนหนึ่งของอวัยวะเราเลยก็ว่าได้ แต่เทคโนโลยีก้าวไกลแค่ไหน มันก็มาบรรจบกับความเชื่อเรื่องโชคลาภได้ค่ะ กับการตั้งภาพหน้าจอมือถือเสริมดวง ทั้งด้านการงาน การเงิน หรือความรัก เพราะภาพแต่ละภาพบนหน้าจอนั้น สามารถส่งพลังบวกในด้านต่างๆของชีวิตได้ อย่างไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียว วันนี้เราจึงมีภาพหน้าจอมือถือเสริมดวง ทั้งด้านการงาน การเงิน และความรักมาฝากกันค่ะ ภาพหน้าจอมือถือเสริมดวงในเรื่องของการงาน ได้แก่ 1. รูปเสือ เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่มีความแข็งแกร่งและทรงอำนาจ และเป็นสัญลักษณ์นำโชคที่ช่วยเสริมธุรกิจให้มีความรุ่งเรือง 2. รูปเรือสำเภาจีน เป็นสัญลักษณ์นำโชคที่เหมาะกับกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการค้า 3. รูปปลาคาร์ฟ เป็นเครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ และช่วยเสริมดวงด้านการงานและความสำเร็จในชีวิต ภาพหน้าจอมือถือเสริมดวงในเรื่องของการเงิน ได้แก่ 1. รูปสกุลเงิน ช่วยเสริมดวงให้มีความมั่งคั่งร่ำรวย ถือเป็นการใช้เงินเพื่อดึงดูดเงินเข้ามา 2. รูปอูฐ สื่อถึงการมีเงินทอง หรือมีของ หรือมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องเงินในยามคับขัน ในทางการค้าก็อาจหมายถึงการมีกระแสเงินหมุนเวียนคล่องตัว ธุรกิจไม่เคยฝืดเคือง 3. รูปนกยูง เป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังอำนาจด้านการเงิน ทำให้ประสบความโชคดี มีโชคลาภเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ภาพหน้าจอมือถือเสริมดวงในเรื่องของความรัก ได้แก่ 1. รูปนกกระเรียนคู่ เป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายถึงคู่รัก จะช่วยให้ความรักของคุณมีความมั่นคง ราบรื่น ไร้อุปสรรค 2. รูปดอกโบตัน ช่วยเสริมดวงด้านความรัก เพราะดอกโบตันนั้นจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณสวยงาม ราบรื่น ราวกับโรยด้วยกลีบดอกไม้ 3. รูปกระต่าย เป็นตัวแทนที่สื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ที่เสริมดวง ให้ความรักมีแต่ความอ่อนโยน และช่วยให้คู่รักใส่ใจและดูแลซึ่งกันและกัน ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำข้อมูลเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ